ฮอดกรุงเทพประมาณตี 3เกือบตี 4ครับผม จากสารคามมาบ่าย 2ใช้เวลา10 ชั่วโมงในการเดินทาง สวัสดีตอนเช้านะครับพี่ๆแม่ๆ FC บ้านหมอลำใจเกินร้อยนะฮะแฟนคลับปันเอบีทุกท่านครับผม มาถึง เกือบแจ้งครับที่นี่ก็ นอนบ่หลับผมเป็นคนต้องกินข้าวเช้า ผมเป็นคนกินข้าวเช้าครับ ไม่เหมือนยาก จะกินโจ๊กหรือกินอะไร
มันก็เลยนอนละ ตำสูง
บ้านอยู่ในเขตที่แบบอยู่ในย่านตลาด อาหาร กับเขาก็เลยหลายครับ สั่งแก๊บหรือออกเป็นเดินไปหน้าปากซอยก็มีกับข้าวเลยฮะมีปลาท่องโก ต้มเลือดหมูสั่งมาไว้ให้เด็กๆอยากกินโจ๊กวะ โจ๊กใส่ไข่ มีไข่เข้มหอม โจ๊ก อาหารเช้า แต่ตอนนี้ผมกินก๋วยจั๊บครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ผมเพชรน้องพ่อยังพอท่านตื่นครับผม
นอนกินแล้วนอนทานอีนึงปีนไป
เพชรพอยังนอนอยู่ วันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ EP ที่ 21 นะฮะกดลิงก์ที่ปักหมุดเลย132 บาท ไม่ใหญ่อรพิน ซื้อกลุ่มปิดแล้วเด้อไอ้บอยวัน เจ้าคือสิมือนี้เจ้าคือมาดีแท้ หางวันศิลฟาดบ่ สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับ บางคนก็กำลังสิแต่งตัวให้ลูก ไปโรงเรียนเนาะ ตื่นเช้าหรือยังไม่ได้นอนผมเดินทางครับ เดินทางจากสารคามมาที่กรุงเทพ ออกจากสารคามตั้งแต่บ่าย 2ครับ หน้ากรุงเทพตี 3นอนตลอดทาง หญิง สวัสดีครับพี่วี่อันเพิ่นบวชลูกฮอดบ่ได้ทำบุญน้ำเพิ่นไอ้วี่แหม คุณแอนเพิ่นกับ นอนตั้งตี 4อะครับ เลิกงานตี 2ผมมาถึงแล้วว่าท่านได้นอนอยู่
เราลงมาหาแม่อยู่
อ๋อ
เอาผ้ามาแล้วหน่อย
มียาตอนเช้าบ่ล่ะ
ยังก็
มียาตอนเช้าบ่
นี่กินแล้ว
วันนี้ที่วัดแหลมแค ชมฟรีครับ วัดแหลมแคอำเภอพานทองจังหวัด ชลบุรีนะครับมือแรงเบิงฟรี แล้วก็มีวงแอนอรดีพร้อมไปเต็มวง ทางนอร์เวย์เพิ่งตี 1ต้มมาม่าครับ <laughs> ลุกขึ้นมาต้มมาม่า อ๋อมื้อนี้วันหยุดชดเชย ครับผม ทั้งกรุงเทพ เป็นจังไดน้องฝนตกบ่ครึ้มครับ ครึ้มอากาศดี อ๋อเสียงหายใจแม่เอาหายใจแห้ง
ป้าได้ยินบ่แต่
เงียบเดี๋ยว แม่นะครับ ต้องซื้อบัตรกลุ่มปิด ลูกน้องเป็นร้อยมีแต่หัวหน้าขายบัตรคอยสงสารเจ้าดี ขายซอยกันครับ เว้าไปกะสิ เว้าเอาเรื่องเก่าๆมาเว้าซื่อๆผมเลยบ่เว้า น้องสิไปเรียนกรุงเทพบ่ครับ สิเรียนขอนแก่นพุ่นล่ะครับ ช่วงนี้เมื่อใดที่น้องเพชรน้องพลอยได้มาขึ้นเวทีพี่น้องครับมาเบิ่งโหลดเพอจังหน่อยเพิ่นเข้าโรงเรียนก็สิไปยากอยู่มัน เหมาไว้แล้วจะบอสครับ ใครเหมาแล้วก็ปูเสือไว้รอเลยไม่ต้องซื้ออีกนะครับใครที่ยังไม่ได้เหมาไม่ได้ซื้อก็ซื้อเป็นรอบสุดท้าย ร้อยเท่าไหร่132 บาท ไทยบ้านตื่นเต้นหลายบ้านหน้ากอกสีบุญเรื่องบ่ครับพี่วี แฝดยังบ่ตื่นครับ พอดีมันสิตื่นประมาณ7 โมง น้องบอยจากสุรินทร์ไปสารคามมีรถประจำทางบอ จะไปปิดวง ผมไม่แน่ใจนะแม่แต่มันมีรถขอนแก่นสุรินทร์อยู่นะครับ รถขอนแก่นสุรินทร์มันจะมาจอดที่บขส.สารคาม แล้วแม่ก็นั่งรถมมส.ใหม่ นั่งรถสองแถวเข้าไป รถสองแถวมีทุก10 นาที รถสองแถวแล่นคือเขาประเด็นนี่แม่
แล่นเลย
สองแถวมีทุก10 นาทีครับไปถึงบ้านเลย
เอาบอกเขาไปส่งไปเขาไป คือนั่นบอกเขาไปส่งบ้านมาเมื่อเขาก็ไป แล้วรถเขาเพิ่มไม่ได้ไป
ไทยจริงๆครับกินก๋วยจั๊บครับผม มีโชว์ใหม่ด้วยหรือคะรอบนี้แม่นครับ มีโชว์ใหม่แล้วก็ที่สำคัญแอนอรดีเต็มวงด้วยครับค่ำนี้ เต็มวงแอน แอนจะโชว์2 ชั่วโมงเต็มๆมี มาพานทองเต้าแฝดมาด้วยไหมครับไปครับผม ตั้งโกแม่อย่ากินหลายเด้อ กินชิ้นเดียวพอ
มันก็ได้มาส่งมา
เต็มอยู่ทุเรียนแม่อ่อนทรงมา ทุเรียนจังหวัดเลยกับกำลังขึ้นซื้อเลยครับ มาแม่พี่วิทย์ มาหอดจังโมงครับ
บางตี 5นี่แหละเนาะ
สี่เครื่อง
รถมูเจ้าติดบ่
ติด
ติดหายติดขาด
ข่อยบ่ฮู้ดอกว่าข่อยรับอาจจะใช่ว่ารถติดว่า3 ชั่วโมงนี่แหละกว่าสิเข้าโคราช
ติดสองส่วนสองตอน
บ่
ออกจากบ้านไปมาก็ติด แล้วก็มาติดช่วงที่เขาโคราชนี่โอ้ย ติดเรื่องไหม ยังก็ เมืองพ้น
อืม
โอ้ย
มองเขาเฮ็ดถนน
FC ไต้หวันติดตามนานแล้วสวัสดีครับผม ทางไต้หวันอากาศเป็นไงครับ ไอ้ มื้อนี้เขาออกบ่าย 2
จ้ะ
ไปพาไปคลินิกก่อน
อรดีไปนำเฮาบ่
ไปพร้อมไหม
อ๋อเราไปพร้อมเฮาบ่
เอาอันถาดไปก็ได้เด้อพี่วิทย์จังนั่งได้หลายคน สู้ๆนะบอย พี่จะไปปิดวงอยู่นะ หาลูกอยู่มมสครับผม ตอนที่มาล่ำอยู่บ้านหันหวยไส้หันหวยไส้สนุกมากค่ะ ขอบคุณครับ ปิดวงยังคือเก่าครับ 21 มิถุนายนนะครับ เดี๋ยวเขาซื้อบัตรกลุ่มปิดรอบนี้ก่อน ซื้อบัตรกลุ่มปิดรอบมือนี้ก่อน EP ที่ 21 ก็คือไลฟ์วันนี้นะครับ หมอลำใจเกินร้อยเต็มวงแล้วค่ะแอนอรดีเต็มวงอยู่อำเภอพานทอง EP 21 ก็คือ ที่เขาจัด EP สุดท้ายของปีแล้วครับเหมารอบเดือนเมษาพฤษภาคมนี่ก็คือมือนี้มือสุดท้าย <coughs> หลังจากนี้เราก็จะเปิดไลฟ์พิเศษก็คือไลฟ์วันปิดฤดูกาลนะครับ ยมเหนื่อยๆนะ รักษาสุขภาพ เดินทางไกลไหมครับอาจารย์ กดลิงก์บ่ได้ กดได้อยู่ด้วยครับ กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลย กดได้อยู่ครับ ตอนนี้กำลังแอดมินกำลังดึงคนเข้ากลุ่มอยู่ครับผม บ้านแถวไหนครับกทมอยู่รังสิตครับบ่ได้อยู่ในกรุงเทพเป็นเขตปทุมครับ อยู่รอฟิวเจอร์นี่แหละฮะอยู่แถวคลองสองไปอาบน้ำขึ้นไปอาบทั้งทึ่งก็ได้เปิดวงวันเดิม 27 กันยายน จองห้องพักเลย สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์โรงแรมเต็มทุกวัน ห้องไม่พอเพราะว่ามันเป็นช่วงรับปริญญาไลฟ์สดตอนวงทำการแสดงให้ดูบ้างจ้ากดลิงก์ที่ปักหมุดเลยครับ132 บาทครับ EP สุดท้ายแล้วสนับสนุนเด้อแล้วก็ท้ายสุดจริงๆก็คือวันปิดฤดูกาลนะฮะ2 เวที เวทีแอนก็จะยกเวทีไป <laughs> ขึ้นรถติด รถติดอยู่ ออกจากเมืองพลมาสิเขาโคราช ประมาณ 3-4 ชั่วโมง อีแม่หิวข้าว <laughs> เบาหวานขึ้น ยายแตนหิวข้าว จอดปั๊มน้ำมันกัน เขาก็ปิดกันหมดแล้ว ได้กินข้าวเซเว่น น่าคือบ่ได้นอนจ้า แม่นครับผมเฮาก็เดินทางเฮาก็มาฮอดกรุงเทพครับก็นอนมานำทางนั่นล่ะ แต่ว่ามันหนาอิดโรยมันเดินทางเนาะ บ่ได้อาบน้ำ สวัสดีป้าหนิงครับ ขายบัตรซอยกันเด้อ AB ทำยอดทำยอด ปีนี้เป็นปีแรกเลยที่จะไปปิดวงอ๋อยินดีต้อนรับครับ ลูกสาวนอนครับผมมาแต่ 2-3 มื้อเลยเด้ครับมาก่อนผมเลยเด้ น้องเพชรน้องพลอยครับยายอ่ะมาฮอดกรุงเทพตั้งแต่มื้อวานมื้อก่อนนี่เด้ครับ ผมเพิ่งมาฮอดนี่ ผมเพิ่งมาฮอดมื้อนี่เดียวนี่ ฮอดแล้วก็กินข้าวนี่ ผมฮอดตี 4ขึ้นที่นอนแล้วล่ะแต่ว่าฮอดเวลากินก็ต้องลุกขึ้นมากิน ผม เป็นคนกินอาหารเช้าครับ สิยากสิง่ายตอนเช้าตรงนี้อิหยังตกถึงท้อง ลูกยังบ่ตื่นครับ อุบลเหมือนหมดแล้วบ่ครับ อุบลเหมือนล้อ วัดแหลมแคเต็มวงครับเต็ม2วงด้วยนะ ที่วัดแหลมแคค่ำนี้เต็ม2วงด้วยนะครับก็คือวงหมอลำใจเกินร้อยเต็มวงเวทีแสงสีเสียง ชุดใหญ่ของเรานี่แหละมีสเปคเดียวผมไม่เคยรับมินิผมไม่เคยรับวงเล็กผมมีสเปคเดียวก็คือเป็นวงใหญ่ ครับแล้วก็วันนี้ก็จะมีวงแอนอรดีไปโชว์ด้วย2 ชั่วโมงก็ไปทั้งนักดนตรีแดนเซอร์ ครับไปทั้งนักดนตรีแดนเซอร์ ถ้ามีป้ายใจเกินร้อยอยู่ไสเนี่ย ก็คือ มีสเปกเดียวเลยเด้อครับก็คือเต็มวงผม บ่เคยรับงานมินิครับผมนอกจากไป เฉพาะกิจกับแอนอรดีหมายถึงว่าผมไปคนเดียวในช่วงปิดวงแต่ช่วงเปิดสายเนี่ย ถ้าผม แบ่งทีมเฮ็ดวงหน่อยวงใหญ่จังซี้ ลูกน้องคนที่เขา บ่ได้ไปนำเขาก็ตกงานมันก็บ่ยุติธรรมกับเขาเฮาก็เลยรับสเปคเดียวเลย บ่มีคำว่าวงน้อยวงใหญ่นะครับ บ่มีแยกไปบ่มีแบ่งทีมครับทีมเดียวเลย เต็มเต็มเจ้าภาพจ้างก็จ้างใน ราคาเดียวกันสเปคเดียวกัน 350,000 บาท ไม่มีการรับ ราคาถูกกว่าหรือแพงกว่าและไม่มีการแบ่งทีม มื้อใดสิมากินสายอีก มื้อฮื้อครับวันที่14มีปฐมบันเทิงศิลป์พร้อมวงหมอลำ ใหญ่อันหมายเลขหนึ่ง ของเมืองขอนแก่นปฐมบันเทิงศิลป์แล้วก็ใจเกินร้อยตั้งเวทีข้างกัน ปิดวงที่บ้านครับบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยมหาสารคาม21 มิถุนายนครับนี่เรามีคิวงานอัปเดตในเพจนะครับทุกคน เข้าไปแล้วก็ไปเซฟไว้ครับ จะได้วางแผนแล้วได้มาเจอกัน ก่อนอื่นเข้ากลุ่มก่อน กดลิงก์ที่ปักหมุด ชมกลุ่มปิดชมไลฟ์สดกลุ่มปิด ค่ำนี้นะฮะ132 บาท EP ที่21สองสาวเห็นพอที่ดีใจแห้งนอนกองก้นกุดจูดอยู่ <laughs> รอที่กินซ่านะผอ.ครับผมเจอกันครับ มี2เวทีเลยมือนั้นอยู่กินซ่า รอบที่แล้วก็กับระเบียบวาทศิลป์รอบที่นี้ก็ปฐมบันเทิงศิลป์ ร้อยเอ็ดมีอีกก็คืออำเภอหนองฮีแต่ผม บ่แน่ใจวันที่เท่าไหร่ไหมครับต้องไปเบิ่งในเพจด้วยครับ ที่วัดแหลมแคเริ่มแสดง1 ทุ่มครับผมไปรอเลย1 ทุ่มถึงตี 2ครับ ผมและแอนก็จะขึ้นเวทีสลับกับลูกน้องอยู่ตลอด บางคนบางคำถามเนี่ย อาจจะเป็นคำถามของท่านที่ยังไม่เคยดูการแสดงของเรา ก็เลย ถาม คำถามที่คือถามปุ๊บคือรู้เลยว่าแสดงว่ายังไม่เคยมาดู ลองมาดูสักครั้งนะครับ จะไม่มีคำถามใดๆเลยสิมีแต่ว่า เดี๋ยวเจอกันนะอย่างประมาณนี้ อีหลาแพ้ว่าเตรียมโตเปิดเลี้ยนแล้วครับบ่ได้มาออนทั่วรอบนี้ รอบบางหันก็ใส่เงี้ยวๆเลยเก่งมากเลย รอในกลุ่มแล้วจ้าครับผม กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับเข้ากลุ่ม130เท่าไหร่ คือสิไดล่าเนี่ยแหละยาวา พี่ป่ายาวาล่าเถอะ132 บาทกดลิงก์ที่ปักหมุดครับ EP ที่21วันนี้ชมหมอลำใจเกินร้อยเต็มวงปะทะวงแอนอรดีเต็มวง ที่วัดแหลมแคอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีมีไลฟ์สดกลุ่มปิด EP ที่21 EP สุดท้ายของฤดูกาลนี้กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับเข้ากลุ่ม132 บาท พัทยาวันที่13เด้อโซดา ปฐมกับใจเกินร้อยพร้อมกันเมื่อใดครับผมฟังบ่ทันวันที่14ครับผมอยู่ที่กินซ่ารังสิตนะครับ ก็ ถือว่าเป็นโอกาสอันดี ของผมและชาวคณะที่ได้มีโอกาสไปตั้งเวทีข้างวง ระดับตำนานวงหมอลำใหญ่ระดับประเทศโดยเฉพาะวันที่14ปฐมบันเทิงศิลป์ซึ่งเป็นหมอลำหมายเลขหนึ่ง นะครับพี่น้องไปเบิ่งนี่อย่าเปรียบเทียบเด้อฮะ เสี่ยวผมไปเปรียบเทียบใส่เพิ่นผู้เฮ็ดมา50-60 ปีบ่ได้เด้ นะฮะ เฮาต้องเบิ่งเพื่อความม่วนคือจังผมไปกับระเบียบวาทศิลป์นี่เพิ่นก็เป็นพอ คันบ่มีระเบียบก็บ่มีหมอลำใจเกินร้อยแต่ว่าบางท่านเพิ่นไปเบิ่งเพิ่นก็เปรียบเทียบ ผมก็บ่อยากให้เป็นการเปรียบเทียบกันไหมฮะ อยากให้มองว่าพวกเฮาแบบ ร่วมกันสร้างความสุขให้พี่น้อง เป็นปรากฏการณ์ที่เอาวงหมอลำใหญ่มาตั้งเวทีข้างกัน แล้วทำการแสดง เปรียบเทียบบ่ได้เด้ครับผมเกิดเมื่อวานนี่ <laughs> วงกับหัวก็ได้9 ปี ยังปฐมบันเทิงศิลป์เพิ่นก็60 กว่าปีแล้ว ตั้งแต่รุ่น พ่อแม่เพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นแล้วก็เป็นวงที่ ยืนหยัดแบบ ถาวรคู่กับแผ่นดินอีสานมา ตลอด บ่มีขึ้นบ่มีลงคือเป็นวงหมอลำที่ เป็นมหาชนไหมฮะก็คืออยู่ในใจของคนอีสานมันเหมือนกับผูกติดกับ ชีวิตกับจิตวิญญาณของคนอีสานนะฮะระเบียบวาทศิลป์ปฐมบันเทิงศิลป์รัตนศิลป์อินตาไทยราชเนี่ย คือจังหมู่ผมเนี่ยก็เป็นหมอลำเกิดใหม่ก็มาเฮ็ดขึ้นมาแต่ว่าก็เอา ยึดเอา ที่เพิ่นพาเฮ็ดนั่นแหละครับผมก็เฮ็ดนำฮอยของระเบียบปฐมรัตนศิลป์ ผมก็อยากเป็นคือเพิ่น บ่ได้อยากดังมากมายแต่ว่าอยากอยู่แบบคือเพิ่นน่ะอยู่ยาว ก็เอาแบบแผนเอากรอบ ที่เพิ่นเฮ็ดมาแล้วมันดี แช่ตู้เย็นบ่ ทุเรียน วัดศรีทองนพคุณเสรภูมิ101 ปี69มื้อใดครับ โอ้ยยังบ่ทันได้เช็คเบิ่งคิวครับแต่ว่าเหมือนกับไปลำปีที่ผ่านมาแม่นบ่ครับ เสลภูมิกับเบิ่งหมอลำดีเลยครับแล้วก็ร้อยเอ็ดนี่สนับสนุนใจเกินร้อยตลอด ตั้งวงปีแรก พี่น้องเข้าใจว่าหมอลำใจเกินร้อยนี่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด เพราะว่าชื่อมันไปชัดกับ ชื่อมันชัดเจนครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะหมอลำใจเกินร้อย แต่ที่จริงเราก็อยู่สารคามครับ ขอตัวก่อนค่ะแม่รหัสสายบุญสวัสดีครับ พี่แหม่ม ตื่นเต้นจะได้ดูสองเวทีอย่าหลงบ้านเด้อ มาเอาทุเรียนมาให้แต่เช้าเถอะเนาะ ยังมาทันกินหรอก
หัวหน้าย่างตัวนี้บ่จ้ะ
แม่เฮ็ดแล้วบ่
จ้ะหัวหน้าสิเฮ็ด
เอาคนมาจักหน่อยก็ได้ ญาติ๋มมานอนนำ นอนนำเด็กน้อย ไปเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดกับข้าวมา ยามมาลำกรุงเทพจังซี้เอาน้ำหนักกลับบ้านไปหลายครับ เอื้อยอ้ายบ้าน AB ทีมงาน ที่เพิ่นมาหาจังซี้ครับแฟนคลับเพิ่นก็หอบขนมข้าวต้มหอบของกินมา ด้วยความว่าผม ก็เป็นหัวหน้าเนาะ พี่ๆแม่ๆที่เพิ่นมาแต่ละคนน่ะ เพิ่นก็เฮ็ดมาหลายเพื่อที่จะให้เฮาได้เผื่อแผ่ครับ ลูกทีมลูกน้อง กับข้าวผมก็แบ่งเอามาแต่พอกินแล้วก็ที่เหลือก็แจกน้องๆได้กินได้กินได้อิ่มกันทุกคน นะครับก็ขอบพระคุณมากๆ พี่หน่อยซิมได้บ่ ตะวันขาวขาวอันนี้แม่อ้อนส่งมา